ให้ ช่วยกันเลย หม้อกะหลักอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะใช้ในการประกอบหม้อกะหลัก เข้าไปในวิหารเลยครับ นะ ใช่ เออเอาหมดเลย เป็นหม้อดินเผานะครับ ในการประกอบพิธีเดี๋ยวขออนุญาตนะครับในการจัดเตรียมนะครับหม้อกะหลักนะครับพร้อมอุปกรณ์ต่างๆให้กับตัวแทนพระแม่ทั้งเก้า ทุกคน
ไปบูชาที่บ้านนะครับเอากลับไปบูชาที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเคหสถาน
ครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะได้นะครับ
โอมวะกตุนมหากายา สุริยาโกติสมาปภา นิรวิกนังกุรุเม วะ สรวกาเยจุสรวนาสรวกาเยจุสรวนา โอม ขอนอบน้อม ต่อพระผู้ ต่อองค์พระศิวะเจ้า ขอนอบน้อมต่อองค์พระแม่ ทั้งเก้าท่าเก้าปาง วันนี้เป็นวันสุดท้าย แห่งการบูชาพระแม่ เรียกว่า ค่ำคืนแห่งนวราตรี นะวันนี้นะฝน ได้ตกลงมาอย่างมากมาย ถือว่าเป็นการชำระล้างแผ่นดิน ชำระมลทินของโลกมนุษย์ ชำระโลกภัยร้ายให้หมดสิ้น พระแม่ คงจะมีเจตจำนงเจตนาของพระองค์ พระแม่อุมา หรือพระแม่ปารวตี ได้เคยทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาแล้วหลายครั้งหลายครา มีครั้งหนึ่ง องค์พระแม่มหาปารวตี ได้ พระศิวะ ได้ถูกนะได้ กามเทพได้เคยยิงลูกศร ใส่พระศิวะและพระแม่อุมา ให้ต้องมนตาแห่งความรัก พระศิวะได้ลืมพระเนตรขึ้น ตกใจลืมพระเนตรสามดวงตาที่สามก็ถูกเปิดออก ไฟบรรลัยกันก็ถูกล้างโลก นะเขาเรียกไฟใต้ทะเล เดือดร้อนกันทั้งสามโลกธาตุ คราวนี้จะทำอย่างไร ก็ ปู่ฤาษีนารอด นะฤาษีนารอดนะครับ ก็ได้ ไปกราบทูลอัญเชิญ พระแม่ปราวตี นะกราบทูลอัญเชิญพระแม่ปราวตีให้มาช่วย พระแม่ปราวตีได้บำเพ็ญบารมีว่าทำอย่างไร ทำอย่างไรพระศิวะถึงจะโปรด เพื่อที่จะให้ไฟบรรลัยกันได้ถูกลบล้างไป ฤาษีนารอด บอกว่าองค์มหาปราวตีเจ้า ไฟบรรลัยกันได้ล้างโลกล้างสามโลกกันธาตุ สวรรค์ มนุษย์บาดาลถูกล้างด้วยไฟบรรลัยกัน แล้วจะทำอย่างไร พระแม่ปราวตีได้ บอกว่าทำยังไงดีท่านฤาษีท่านสวามี ฤาษีนารอดบอกว่าให้พระแม่ สวดมันตาบทหนึ่งซึ่งเป็นมันตาบทแรกของโลกมนุษย์ มันตาบทนั้นคืออะไร พวกเราจำไว้นะวันนี้พระแม่อุมามหาปราวตีได้เคยสวดมันตาบทนั้นแล้ว มันตาบทนั้นได้ถูกพระแม่ปราวตีสวดเป็นมันตาบทแรกของจักรวาล เราลองสวดดู
ใส่นำยังไม่ใส่นำ
มันตาบทนั้นคือ โอมนมัสสิวยะ เป็นมันตาที่องค์ศิวะโปรดปรานที่สุด พระแม่ปราวตีได้สวดมันตาบทนี้ สามพัน ปีแม่ไม่ได้ใส่ชุดสวยงามแบบพวกเราในการบำเพ็ญบารมีพระแม่ใส่ผ้าฝ้าย ผมไม่ได้ก้าว พระแม่ปล่อยผม ในฤดูร้อนพระแม่ได้ไปนั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาก่อกองปูนก่อกองไฟสี่กองโดยมีคนรับ สนองพระโอษฐ์ได้ก่อกองไฟร้อนก่อไฟหนามยอกเอาหนามบ่งสวดมันตาโอมนมัสสิวยะ โอมนมัสสิวยะสวดอยู่อย่างนั้น หน้าฝนพระแม่ก็นั่งกลางฝนสวดอยู่อย่างนั้น หน้าหนาวพระแม่ก็ไปนั่งอยู่บนหิมะหิมาลัยสวดเพื่อวิงวอนร้องขอ ให้ไฟบรรลัยกัลป์นั้นดับสิ้นลง นี่คือความยิ่งใหญ่ของมหาปรวตีพระแม่ปรวตีได้เคยทำมาแล้ว วันนี้ พวกเราก็ได้พลังบารมีจากพระแม่ วันนี้พวกเราร้องขอต่อพระองค์ขอให้พระองค์ ช่วยให้โลกภัยร้าย ซึ่งเหมือนไฟบรรลัยกัลป์นี้ให้ลบล้างจากโลกมนุษย์ทีเถิด บอกพระแม่ด้วย พระแม่ได้ สามพันปีนะหนูที่บำเพ็ญบารมีพันปีแรกพระแม่กินแต่ผลไม้ พันปีที่สองกินใบมะม่วงที่พวกเราทำเนี่ยที่พวกเราเอามาเสียบทำหม้อกะลา พันปีที่สาม กินแต่น้ำที่อยู่ในหม้อกะลา สามพันปี นี่คือบทบัญญัติมีไว้อยู่ในพระเวท มีจริงๆเขียนบัญญัติเรื่องราวนี้อยู่ในมหาเวท ที่คนไทย ที่ศาสนาพุทธเรียกว่าไตรปิฎก นะครับไตรสามปิฎกแปลว่าตะกร้าสามตะกร้า ของพวกเรา ก็คือศาสนาพุทธแต่บทมหา คัมภีร์นี้ได้เขียนบัญญัติว่าพระแม่ปรวตีได้นั่งบำเพ็ญบารมี ชุดพระแม่วันนั้นอ่านแล้วก็นั่งตามโอ้โหของเราใส่ผ้าไหมของเราใส่สาลีสวยงามที่จะบำเพ็ญวันนั้นพระแม่ใส่ผ้าฝ้ายสีขาว นะครับ องค์ศิวะไม่โปรดสีดำและสีน้ำตาล องค์ศิวะไม่โปรดสีดำและสีน้ำตาลพระองค์จะไม่โปรดสีดำและสีน้ำตาล พระองค์จะโปรดสีสันอันอื่นนะครับยกเว้นแต่ปรวตีนั่งชุดใส่ผ้าฝ้ายสีขาวบำเพ็ญบารมีอยู่อย่างนั้น และ บทสวดบทแรกของจักรวาลที่เกิดขึ้น อะไรเอ่ยใครตอบได้ เมื่อกี้ที่บอกใครตอบได้ ของจักรวาลที่องค์ศิวะโปรดปรานที่สุดใครที่มีความทุกข์ใครที่อยากรวยใครที่อยากมีบารมีให้ร้องและสวดขอพระองค์ด้วยบทมหาเวทบทแรกที่ฤาษีนารอดได้มอบให้กับมหาปรวตี โอมนมัสสิวยะโอมนมัสสิวยะโอมนมัสสิวยะ โอมนมัสสิวายนั่นเองแต่เป็นสันสกฤตก็จะออกเสียงเดอะเดอะอะไรต่างๆว่าบาก็ออกไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้เราไม่ไม่ใช่เด็กๆมานั่งสวดกันก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องภาษาสันสกฤตเท่าไหร่แต่ก็พระองค์ก็จะให้บทสวดบทนี้ วันนี้นะครับวันนี้ เขา ระหว่างเราทำหม้อกระ สวดโอมนมัสสิวยะไปเรื่อยๆโอมนมัสสิวยะนะครับสวดไปจนจบ จนหม้อกระออกมาได้อย่างสวยงามนะวันนี้เดี๋ยวบัณฑิตดีเค
โล โล
ช่วยช่วยช่วยบาบา ด้วยว่าขั้นตอนแรกทำอะไรแล้วก็สวดเดี๋ยวให้ดีเค
ครับในการ
นึกถึงพระแม่ปารวตีที่แม่ได้สละความยิ่งใหญ่ นะแม่ปารวตีสละความยิ่งใหญ่ นะแม่ได้ช่วยชาวโลกมามาก
ที่ร่างของคุณนะฮะทั้งเก้าคนเชื่อหรือไม่เชื่อให้นิ่งสงบวันนี้ผมจะเชิญมหาบารมีลงมานะฮะจะมีปฏิกิริยาหรือไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจมีหน้าที่คือประกอบหม้อกระดาษให้สำเร็จนะฮะแล้วครั้งต่อมาอีกครั้งหนึ่งก็คือผมจะเชิญดวงจิตของพระแม่เนี่ยลงไปที่หม้อกระดาษแล้วพวกคุณเอาไปบูชากันนะฮะโอเคขอทูบด้วย
มุ่งตรงไปที่พระแม่การเชื่อมโยงจิตญาณบารมีระหว่าง บุคคลระหว่างมนุษย์กับ พระแม่นะครับก็คือ ต้องมีจิตอันแน่วแน่นิ่งนะครับระลึกถึงพระองค์ ระลึกถึง องค์พระแม่ทั้งเก้าภาคปาง
โอมบานาสิตริยตรตริยตรตรมรมสกตรตริย โอมบานาปะกยสกตริยสกตรตริยสกตรตริยสกตรมานะมสรตริยสกตรตริยสกตรตริยสกตรตริยตรตริยอามาสกยปะเอากยสกตมะอริยสกตริยปะอมบาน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 าสกตริยสกตริยโอมบานาปะกิสกยามานะมสรตริยโอมบานาปะกะละมสรตริยสกตริยโอมบายาปะนยสกตรตริยปิสกรมานะมสรตริยสกตริยปะกะละมสรตริยสกตริยอานาชนะมสกตริยมานะมสรตริยปะโอมบานะมสรตริ เชิญเชิญเชิญไปสิกระเดียสกระเดียปะปะปะมาสกระเดียโอมปะนะมาสกระเดียปะกระมาส โอมปะนะสยะ
ครับขอน้อมอัญเชิญมหายานบารมีแห่งองค์พระแม่ทั้งห้าเก้าปาง
ตานาสกระเดียปะนะเดียสกระเดียสกระเดียสกระเดีย
นะครับ
เชิญปะสิกระเดียปะมาสกระเดีย
พระแม่สายปรุตีพระแม่พรหมจารินี พระแม่จันดากันดา พระแม่กุสามันตราพระแม่สกันทิมาตราพระแม่การยา
สกยาปะสกระเดียปะนาปะยะระยะนาสกระเดียสกระเดียสกระเดีย
ยานีพระแม่กาลาตี พระแม่มหาควี และพระแม่สิทธิราตรีขออัญเชิญ
เชิญปัสกตยปนะ โอมปนะ
โอมเจ
ยานาสกติยปนะสติยติยปะอุปนะสติยสกติยสกติยสกต
มาตาคีนมหะโอมเจมาตาคีนมหะ โอมเจมาตาโอ
เชิญปัสสตยปนะ
มเจมาตาคีนมหะ
โอมปนะสกติยสกติยโอมสกติยสกติยปนะกติยปนะกติยสกติย เชิญปัสสกติยสกติยสกติยโอมปนะสกติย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  เชิญปัสกติยสกติยสกติยปนะ
โอมเจไสปุติโอมเจมหา
ยานาสกติยปนะสกติยปนะ
พรหมจารินีโอมเจจันดากันดา โอมเจกุสามันตรา โอมเจสกันกะมาตา
โอมปนะสกติยสกติย
โอมเจการยายานี
ปนะสกติ
โอมเจกาลาตีโอ